สวัสดีทุกคน นี่ก็เป็นคลิปที่เราจะเล่นเจ้าตัวเกม Minecraft ด้วยเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดบนมือถือกันนะครับ ตัวนี้นะครับพี่เล่นบนมือถือเลยนะ วิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกนะครับเราต้องมีเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับจากโกโจโดนะเมื่อซื้อมาแล้วนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดแบบนี้มาเลยนะครับ เราจะมาทำการเชื่อมต่อกันเลยนะขั้นแรกนะเมื่อเราซื้อมานะครับ เราจะได้เมาส์กับคีย์บอร์ดแบบนี้มานะครับ แล้วก็สายนะครับนี่นะ แล้วก็สายแบบนี้นะครับ เป็นสายชาร์จนะเขาจะให้มา 2 เส้นนะ จากนั้นนะครับให้เราทำการชาร์จเมาส์กับคีย์บอร์ดเราก่อนเลย วิธีการก็คือนำ power bank หรือว่าอะแดปเตอร์มานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ฟึบจากนั้นนะ ก็นำเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดของเราเนี่ยมาเสียบนะครับ นี่เสียบตามร่องมันนะ รูมันนะนี่เห็นไหมรูมันไหมเสียบเข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับมันจะขึ้นไฟชาร์จขึ้นมานะ แนะนำนะครับให้ชาร์จไฟประมาณ 3 ชั่วโมงนะ เมื่อเต็มแล้วเราก็ถอดออกได้เลย เมื่อทำการถอดออกแล้วนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราทำการกดเปิดเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดของเราขึ้นมาก่อนนะนี่เมาส์จะมีอย่างนี้ขึ้นมาเลยหันหลังขึ้นมานะครับ ไปเลือกที่คำว่าบลูทูธนะฮะจากนั้นนะครับก็มาที่มือถือของเรา กดปัดลงมาครับ เลือกคำว่าบลูทูธตรงนี้กดค้างไว้ รอมาสักครู่นะ มันจะทำการค้นหาเลือกเป็นคำว่า VT 5.2 เมาส์ตรงนี้กดติ๊กขึ้นมา กดให้สิทธิ์ แล้วก็กดจับคู่ จากนั้นเมาส์เราจะเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ส่วนต่อมาเราก็มาเปิดเจ้าตัวคีย์บอร์ดของเรา เปิดที่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม on เปิดมาอย่างนี้ไฟจะขึ้นมานะครับ จากนั้นให้กดคำว่า connect จะขึ้นรูป Wi-Fi แบบนี้ขึ้นมา ให้เราทำการมาที่เจ้าตัวโทรศัพท์มือถือของเราเหมือนเดิม เลื่อนลงมาครับด้านล่าง ดูนะ กด refresh หนึ่งครั้งก็ได้ จากนั้นจะขึ้นคำว่า Bluetooth Keyboard ขึ้นมากดติ๊กได้เลย แล้วก็ให้สิทธิ์อนุญาตครับ กดจับคู่อุปกรณ์ จากนั้นนะครับคีย์บอร์ดเราจะเชื่อมต่อแล้วก็ขึ้นไฟแบบนี้มาเลย สามารถเปิดปิดไฟได้ตรงนี้เลยนะ นี่เปิดปิดไฟได้ สลับสีไฟที่เราต้องการได้ แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่คำว่า Bluetooth Keyboard กับเมาส์คีย์บอร์ดเชื่อมต่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับไปเข้าเจ้าตัวเกม Minecraft ของเราได้เลย เมื่อเข้าเกม Minecraft มาแล้วนะ เมาส์จะหันได้เลยอย่างนี้นะครับ ขยับได้เป็นปกติเลยนี่ เราก็จะหันซ้ายขวาได้นะครับ แบบนี้เลย เดินนะครับ วิธีการเดินนะครับ กด W A S D คือการเดิน W A S D เล่นเหมือนในคอมเลยนะ Space Bar เป็นกระโดดครับ กดคลิกซ้ายเป็นการตีบล็อกนะ คลิกซ้ายเป็นการตีบล็อก อย่างนี้คลิกขวาเป็นการวางบล็อกนะครับ ขวาเป็นการวางบล็อก อย่างนี้ แล้วกดเลข 1 2 3 นะครับสำหรับการเปลี่ยนเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะ กด E นะครับ เป็นการกดเปิดตัว craft ของของเรานะ โต๊ะคงโต๊ะ craft อะไรของเรานะครับ กดเดินหน้าแล้วก็กด Ctrl เป็นการวิ่งนะครับ เดินหน้าแล้วกด Ctrl เป็นการวิ่งเลย Space Bar กระโดดนะครับ Shift เป็นย่องนะ ประมาณนี้ แค่นี้ก็สามารถเล่นเจ้าตัวเกม Minecraft โดยใช้เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดบนมือถือได้แล้วนะครับ หากต้องการสั่งซื้อกดไปที่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดในคอมเมนต์ก็ได้ครับ จะปักลิงก์ไว้ให้นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ